หนูก็ไม่เจอเขาเลยแล้วหนูก็ทำแต่งานให้เขาแล้วช่วงระหว่างที่หนูทำงานให้เขาอะเขาก็ไปหนูก็จับได้เขาไปเจอแคท
เมลอนร้องไหม
เจอแคทอีก
ใช่หนูก็เป็นคนจับได้ด้วย
เจอแคทยังไง
ก็คือเขาไปมันก็นิดๆหน่อยๆรู้สึกว่าเขาพาไปเที่ยวภูเก็ตด้วยหนูก็รู้ เออหนูก็รู้ว่าเขาไปเที่ยวภูเก็ต
เออแล้วเอวา
เอวาก็พาไปเที่ยวไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไปภูเก็ตเหมือนกัน
น่าจะไปภูเก็ต ก็คนที่แชท
บอกแล้วมันมีพฤติกรรม ทำซ้ำทำซ้ำ
แล้วคือคนที่ช่วงแชทอะค่ะช่วงแชทเข้ามาก็คือหนู fade ตัวออกไปแล้วแล้วคือหนูก็มาจับได้ช่วงต้นตุลาหนู fade ตัวไปสองเดือน
อืม
จับได้ช่วงต้นตุลาหนูก็เลยแบบขาดการติดต่อไปเลยแล้วช่วงตุลาเขาก็ได้กลับมาคุยกัน
อีก
ปลายตุลาใช่
เออ
แล้วเขาบอกเออให้มาช่วยงานพี่หน่อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบเออใจอ่อนก็เลยกลับไปช่วยงาน
ช่วยงาน
ใช่กลับไปช่วยงาน
แล้วโดน
<laughs> นั่นแหละค่ะก็กลับมาคุยกันแต่เขาบอกแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขากำลังทำเรื่องหย่าหย่าหนูบอกฮะตกลงยังไม่ได้หย่าเหรอ
เออ เอาหย่าอีกแล้วเหรอ และครั้งที่แล้วที่บอกหย่าแล้วทำไมไม่หย่าที่คุณไป
ยังไปหลอกหนูอีก
หลอกอีกนะ
ใช่แล้วคือเขาบอกว่าเดี๋ยวทำเรื่องหย่าอ้าวสรุปยังไม่ได้หย่าเหรอแล้วเขาก็เอาใบทะเบียนเอ่อใบหย่ามาให้หนูดูหนูก็
เป็นใบหย่าของของ
ใช่ของฉันใช่
นี้ใช่ไหม เอ่อในช่วงเดือนธันวา
ใช่ช่วงใช่ธันวาช่วงต้นมกราช่วงต้นปีหนูก็เลยแบบเอ้าหนูก็เลยช็อกนิดนึงที่แบบเออเขาสรุปแล้วเขาหย่ากันนู่นนี่นั่นตอนแรกอ่ะหนูก็พยายามแบบจะเฟดตัวออกไปแล้วช่วงกุมภาเริ่มแบบว่าตังหงิดตังหงิดแล้วหนูก็เลยบอกว่าในช่วงกุมภานี่แหละหนูว่าตังหงิดใจว่าเอ้าทำไมหนูทำงานด้วยทำไมไม่ให้เข้าออฟฟิศนู่นนี่นั่นหนูก็ถามเขาจนจนเขาบอกแบบเปิดเผยมาว่าบัตรนั้นก็คืออยู่ที่ออฟฟิศ
อืมอืม อืม อืม อืม
หนูก็เลยเข้าออฟฟิศไม่ได้หนูได้ไปแค่อยู่แค่ตรงสนามบินช่วยงานเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็เดี๋ยวเข้าไปจะไปเจออย่างนี้
ใช่หนูก็เลยบอกเอ้าทำไมหนูเข้าไม่ได้หนูก็สงสัยไงหนูก็เลยหลังๆพอกุมภาหนูก็เริ่มเฟดตัวแล้วเขาก็เลยแบบเนี่ย
เออ
เริ่มแบบเริ่มแบบตังหงิดใจแล้วเริ่มไม่นี่เขาก็เลยแบบให้หนูอะ
วิธีการตัดเท้านะคะ
เอารถมาหาหนูแล้วบอกว่าเนี่ย
ก่อนอาบน้ำเราต้องทำความความสะอาด
เอารถไหมเอาซื้อให้พ่อไหมแสนเจ็ดอะไรเงี้ย
ไถเท้าไถท้องไถก้น
รถอะไร
รถ Honda City ค่ะ
ให้เรียบร้อยนะคะ
ขายแสนเจ็ด
ค่ะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเอาไปขายได้กำไรนะสองแสนหนึ่งก็ได้สองแสนสองก็ได้แล้วทีนี้หนูก็เลยเช็ค เช็คกับยอดอ่าเช็คว่าราคาว่ามันขายได้จริงไหมอะไร
เออ
หนูว่าเออเออเออถ้างั้นก็ซื้อให้พ่อไว้ก่อนก็ได้เพราะมันก็ถูกดีอะไร
เออ
แล้วคืนนี้เขาก็ให้เล่มหนูมาอย่างเดียวแล้วพอ
แต่รถอ่ะ
รถไม่ยอมให้
รถไม่ให้ให้แต่เล่ม
ให้แต่เล่ม
เอาเอาเล่มไปขับก่อนแล้วกัน
<laughs> แล้วทีนี้ พอรถไม่ให้เสร็จหนูก็โวยวายเขาเหมือนกันบอกเออทำไมไม่ให้ เอ่อไม่ให้รถหนูสักทีหนูจะเอาไปขายลูกค้าแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
อืมช่วงแต่ช่วงเออหนูลืมเล่าช่วงที่หนูกลับมาแต่ก่อนช่วงตอนสิงหากันยาเขาจ้างหนูเดือนละหมื่นสอง
ตอนหลังๆเนี่ย
แต่
อืม
ต้องน่าจะดูพื้นนะ
ตอนที่ อ่าหลังพฤศจิกาย
เนี่ย
นนะคะกลับมาเขา
ทำไม
ดูพื้นเนี่ยมันดี
จ้างหนูแค่ เดือนละห้าพันทำมาเก็ตติ้ง
อันนี้มันขาดขาดหายหาย
เออ
มันจะได้ห้าพันเลย คือตอนแรกอ่ะเขาให้หนูบอกว่าแค่ยิง ad เอ่อแล้วก็ broadcast แล้วก็ทำไลน์ โอ เอ ระบบบ้าง
แต่จริงๆแล้วห้าพันนี่หนูทำอะไรบ้างครับ
ตอนก่อนหน้านี้เขาให้หนูทำเยอะซึ่งมีแค่สองคนถูกไหมคะกันยาทำตัดต่อวิดีโอ แล้วก็ทำยิง ad ทำไลน์ โอ เอ
หึ ห้าพันเนี่ยเหรอห้าพัน
หมื่นสองตอนแรกค่ะแต่ห้าพันอ่ะหนูทำแค่
เหรอ
broadcast แล้วก็อ่ามี ad มี ad ให้แล้วก็มีลงรูปให้นิดหน่อย
เหรอ
แล้วก็มีแบบว่า มีแบบตอบแชทให้ลูกค้าให้แล้วหนูก็
เหรอ
อ่า
เป็นคนแบบคิดสคริปต์ให้เขา
ให้สังเกตว่า
ทั้งหมด
แต่หนูก็ทำเยอะอยู่นะ
หมา
ใช่หนูทำเยอะมาก
คือคืออย่างนี้ค่าห้าพันนี่นะที่ค่าหมื่นห้า
แต่ละตัว
ใช่ใช่ตอนนั้นหนูก็แบบไม่ทำเองเขาใช้หนูก็คือแบบทำแค่สองอย่างพี่แม็กจ้างห้าพันก็พอหนูก็เล่นแล้วพอสรุปก็คือแบบว่า ทำนู่นทำนี่ด้วยแล้วแล้วคือระหว่างนั้นอะพอหนูเริ่มเอะใจแล้วใช่ไหมหนูไปแจ้งความ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
หนูก็เลยแบบเรื่องรถอีกรถหนูก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ไปหาอะไรเงี้ยทีนี้คือตอนนั้นหนูก็เลยผัดผ่อนไปช่วงต้นเมษา
ตกลงเดี๋ยวก่อนนะเรื่องรถเอาชัดๆนะจ่ายตังค์ไปเท่าไหร่
จ่ายตังค์ไปแสนเจ็ด
เดี๋ยวไปหากระดาษ
แสนเจ็ดได้
ใช่
ปิด
แต่เล่มทะเบียนมา
ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วในเล่มทะเบียนอ่ะมีมีชื่อรถเป็นรถ Honda City
ใช่
แต่ไม่มีตัวรถ
แต่คือรถเขาเอามาแทนหนูแล้วเขาก็บอกมิ้นก่อนนะแล้วก็ยกไปเลยแล้วก็ไม่ยอมให้หนู
บ้าจริงเหรอเนี่ย ขับรถให้หนู นี่นะมิ้นรถคันนี้นะแสนเจ็ดนะ
ให้ที่บ้านใช้ค่ะเขาบอกมันซื้อ
เอาเอารถซิตี้แสนเจ็ดไปให้ที่บ้านใช้
ใช่บอกว่าซื้อแล้วก็เพิ่งมาเฉลยตอนหลังว่าเอาไปขายให้พี่มิ้น
ตอนหลังคือแยกกันเล่มทะเบียนเอาไปให้มิ้นแต่ตัวรถมาให้หนู
ใช่แล้วหนูก็เลยแบบเอ๊ะทำไมหนูไม่ได้หนูบอกเนี่ยมีลูกค้าจะซื้อแล้วนู่นนี่นั่นเขาก็เลยช่วงกุมภาหนูก็เลยบอกเขาก็เลยแบบเห็นหนูแบบว่าเริ่มแบบไม่พอใจแล้วหนูก็เครียดเหมือนกันก็เลยแบบเขาก็เลยบอกว่า
เวลาตัดสังเกตให้สังเกตนะคะเพราะว่าหมาส่วน ส่วนใหญ่จะมี
เออเนี่ยมีลูกค้าไปซื้อแล้ว
นิ้วเล็กๆอะนะคะอยู่ข้างๆ
เนี่ยผ่อนได้ไหมอะไรเงี้ยหนูก็